คะน้าเนี่ยผมเริ่มเซแล้วครับผม เริ่มมาจัดระเบียบมาตรงแถวแล้วฮะ น้ำมาแฮงครับช่วงนี้เนาะ หม่องนี้มันเป็นหม่องรับน้ำพอดีครับผม น้ำมาแต่ห้วยฮะ จากทางพู้นไหลมา ไหลมาผ่านนี่เบิดน้ำเนาะ ตอนนี้ก็ยามเบ็ดได้สองหลังครับผม ก็ยังบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะฮะ ยังปกติดีทุกอย่างนะ จะไปลุ้นหลังต่อไปครับผม คะน้าก็น่าจะปล่อยไว้แบบนี้ก่อนนะครับผม มันปั้นบ่ได้หรอกฮะ เพราะว่าช่วงนี้น้ำมันแห้งเนาะ ฝนตกซุมื้อฮะ นี่แหละ อู้ทู พี่น้องเอ้ย อย่าว่าบาป เบิ่งเบ็ด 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 เบิ่งเบ็ดพี่น้อง เบิ่งเบ็ด อู้ อยู่ปะนี่ อู้ เบ็ดไป อู้ บักใหญ่ดิเนี่ย มือเด็ด อู้ทู อู้ อู้ บักใหญ่ บักใหญ่พี่น้อง บักใหญ่ บักหลัว บักหลัว บักนี่ บักหลัว อู้ อย่าปาก อย่าปาก เดี๋ยวปลดปากกันพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว มื้อนี้มาแล้ว อู้ ว่าสิบ่อยู่เนาะ อยู่เฉยครับผม อู้ เบาๆ เด้อ เบาๆ เด้อ บักใหญ่ดินะ บักใหญ่ ใส่โหล อู้ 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 มันโหลวะล่ะ มันโหลกวนบ่ อู้ อู้ นี่พี่น้อง เป็นยังไง ทะลุวะ อู้ บ่ทะลุ บ่ทะลุ อู้ เบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าปลาหัวใหญ่ครับผม ปลาอ้วนเนาะ